นายสามารถสังผาดหรือหนุ่ยอายุ สามสิบสี่ ปี เกษตรกรชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ในวันนี้กับชีวิตใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ตัวเขาเองต้องตกอยู่ในสภาพทุกข์ทรมาน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงคนในครอบครัว เพราะติดสุราไม่เป็นอันทำงาน เมื่อหนุ่ยยังคงดื่มเหล้าอยู่ทุกวัน และกินเหล้าหนักขึ้นทุกวัน วันไหนกินเหล้าไม่ถึง วันนั้นจะนอนไม่หลับ แม้ว่าตัวหนุ่ยเองมีความคิดที่จะเลิกเหล้าแต่ก็ทำไม่ได้ สุดท้ายร่างกายทนไม่ไหว และไม่สามารถรับได้อีกต่อไป กินข้าวไม่ได้ อาเจียนเป็นเลือด นอนไม่หลับ มีอาการชัก จนคนในครอบครัวต้องหามส่งโรงพยาบาล
ติดเพื่อนแบบติดเพื่อนเยอะนะวัยรุ่นไปไหนก็ไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนกินกันก็ ก็เลยกินกับเขาด้วยครับ อืม แล้วก็จะมีการแบบท้าทายกันบ้างเฮ้ยมึงอ่อนว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินเข้าไปเยอะครับ พอนานเข้านานเข้าเอ่อ มันก็เลยเป็นอาการว่า ไม่กินแล้วมันนอนไม่หลับอะครับก็เลยต้องกินอยู่ประจำกินอยู่ประจำ พอกิน วันไหนไม่ได้กินนอนไม่หลับอะครับ อืมก็ต้องกินไปให้มันถึงอะแบบว่าให้มันหายเอ๊ยให้มันได้ได้ที่ของมันแล้วมันมันก็จะหลับไปเองอะครับ อืม
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหนุ่ยค่ะ ที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดผู้ติดสุราของคลินิกฟ้าใส โรงพยาบาลเขาสมิง และก็เลิกเหล้าได้ในครั้งแรก นานถึง สาม ปี แต่สุดท้ายด้วยความเหงา โสดไม่มีแฟน มีแต่เพื่อนในวงเหล้า ทำให้หวนกลับไปกินเหล้าอีกครั้ง คราวนี้อ้วกเป็นเลือดและอาการหนักกว่าเดิม หนุ่ยทบทวนตัวเองค่ะ ถึงข้อเสียของการดื่มเหล้า เริ่มคิดได้ว่าเหล้านั้นไม่ดีต่อสุขภาพ ดื่มเหล้าแล้วไม่ทำการทำงาน ดื่มเหล้าแล้วกลายเป็นอีกคน จึงตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการบำบัดสุราที่คลินิกฟ้าใสอีกครั้งเป็นรอบที่สอง
เป็นมาหลายๆรอบแล้วก็ จากการใช้ชีวิตประจำวันคือเราทบทวนตัวเองแล้วมัน มันประมาณว่า มันไม่ได้ เราไม่ได้ทำงานทำการอะไรเหมือนคนอื่นเขาพอเรากินแล้วมันมัน มันเป็นไปอีกเรื่องหนึ่งอะครับมันเราไม่เอางานไม่เอาการเหมือนเหมือนคนที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะครับ มันจะกลายเป็นแบบว่า เอ่อคนแบบใช้ไม่ได้อะครับ
โดยหนุ่ยได้รับคำแนะนำจากคลินิกฟ้าใสถึงวิธีของการเลิกเหล้าตั้งแต่การเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่จากเอกสารจากนั้นจึงค่อยๆหยุดสุราและหยุดเด็ดขาดรวมทั้งใช้ยาช่วยในการบำบัดสุราด้วย ซึ่งหนุ่ยเลือกที่จะหยุดทันทีเพราะรู้ว่าตนเองไม่สามารถที่จะค่อยๆเลิกสุราได้แน่นอนจึงใช้วิธีหักดิบ
เขาก็จะมีผู้เอ่อเอ่อชีตพวกใบใบปลิวแผ่นชีตอะไรพวกนี้มาให้อ่านนะครับเกี่ยวกับการเลิกเหล้าจะมีหลายวิธีครับหยุดเลยหรือว่า ค่อยๆหยุดอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแนะนำมาครับ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ที่ที่หยุดได้ก็คือว่าก็คือว่าหยุดหยุดหยุดเองอะหยุดไปเลยอะครับ อืม หักดิบไปเลยครับ เพราะถ้าเกิดค่อยๆหยุดแต่ผมหยุดไม่ได้หรอกครับ อืมต้องถ้าถ้าเลิกอะกับอย่างผมนี่คือต้องเลิกไปเลยครับ ครับ
วันนี้หนุ่ยเลิกดื่มสุราได้แล้วเป็นครั้งที่สองค่ะ จากสภาพร่างกายที่รับไม่ไหว และได้รับคำแนะนำยาบำบัดจากคลินิกฟ้าใสโรงพยาบาลเขาสมิง ทำให้วันนี้หนุ่ยตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าจะไม่กลับไปดื่มสุราอีก และหากต้องเข้าสังคมเพื่อนก็จะกินน้ำอย่างอื่นแทน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ครอบครัวมีความสุข สังคมยอมรับ และตัวเองมีความสุขค่ะ